สวัสดีครับ มาพ้อกับแนวแซ่บ channel นะครับมื้อนี้ก็ลมแห้งขนาดเนาะครับ ก็เอ่อ ครับออม ออมกะปูบ่ <laughs> ออมกะปูคือออมหอยนะครับมีแต่กะปูมื้อนี้ ครับผมออมปูออมหอยนะครับ ครับเขาก็มีนะครับ ฮ้อนๆครับ กะปูนาครับเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดคลิป ขุดกะปูหลาย ปูยามแล้งมันแซ่บเนาะครับหอม มันดี มันนะครับกะปู อืมหมกหอย แซ่บครับ ใส่เห็ดนำนะครับใส่ดอกแค เห็ดกับซีลาวนะครับ ซีลาว หอม หอมขนาดครับ ตัวกะปู กลับมาลบหนึ่งเนาะ ย่างสองสามมื้อหันบ่มีลบ แซ่บครับแซ่บ หอย เอาเข้าตุ้ย น้ำมัน หอยก็เต็มดีขนาดนั้นครับ ใส่ผักกระจ่อนน้ำ เห็ดน้ำเลยครับ ผักกระแยงใส่นะครับผักกระแยงแห้ง ครับโตกับปูเรื่องเหลือ คำสุดท้ายแล้วครับกับปู แซ่บ มันดีขนาดครับกับปูยามแดง มันเขาเจ้าไปขุด ถ้าตัวใหญ่ก็สิบตัวอยู่ตลาดนี่สิบตัวเก้าบาทนะครับ ตกตัวละสองบาท ครับ คลิปนี้ก็อ่อม หมักหอยเนาะครับกระปูครับผม ครับ ก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ ของแนวแสบนะครับ ครับสวัสดีครับ